จะไปท่าผ้าเหรอ
เจอท่าพระกลับมาอีกแล้ว
อาจจะ
อ่าเขาจบอยู่ วันอาทิตย์นะคะอ่าหนูไป ไปอ่า
บางนา
ไป sound check บ่ายสอง ที่เมกะ ร้องจริงสี่โมง
อือหือ
แล้วก็พี่ต้องไปบ่ายโมงสิ
เที่ยงไหมพี่นาย
เดี๋ยวตกรอบ
โอ้โห
โอ้โหไปเผื่อเวลา
ตกรอบเลยเนี่ย
ต้องไปเผื่อ
ฮ่าฮ่าหน่อย
โอ้ปวดหลังเลย
เอ๊ะเอ๊ะมาที่นี่ น้องมันอยู่ตรงนี้ อ้าวเหรอ
เฮ้ยตรงนี้สว่างกว่าตรงไบค์อีก
ตรงไหน
ตรงไบค์มันย้อนแสง
สนุกป่ะ
อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เหยียบเท้ากันปะลูก
ฮะ นี่
เออเนี่ยตรงกลาง ไปทำงานเมื่อไรลูก
ตรงนี้เหรอ